เอาเลย
จะดูใส่ชาอะไรจะดูเบาๆเบาๆหัวหน้ามือดื้อมาถ่ายเวลามันเก็บ
แต่เขาบอกให้ถ่ายเงียบๆ
ถอยตรงตีนมึง
ชิดมุมไปชิดมุม
ชอบจัง ก็ว่า
เก็บมาอีกรอบนึง
อีกสักรอบก็ได้
เดี๋ยวก็ทำขาล้างมันหมุนติ้วๆ
ยกยกจะดูกักลูก จะดูกักกักลูกไว้เราปล่อยกักลูกไว้เราก็ปล่อยออกห่าง
ยกขึ้นแล้วขายอ่ะ
นั่นแหละขายได้ยก
เอาตีนออกตัว
จะดูกักลูกไว้ตะบอลเก็บเจียวรู้เราขายออกห่าง
ต้องเอาตะกอนไปไงกูตอบตรงให้นอนวิ่งให้นอน ต้องไปตรงให้วิ่งเลยปล่อย
กักลูกดิจะดูเก็บลูกกักลูกไว้เราก็
เอ อกูกำลังจะเก็บไอ้นอน ฟองอ่ะฟองอ่ะ ฟองอ่ะ
เบาเบา
ฟองอ่ะเหี้ย
ไปใช่ไหมล่ะ
เอาโชว์โชว์ไป โชว์ให้ลุงกับปะ
เหี้ยอะไรหนอน
เดี๋ยว
มึงเอาที่ไปตัดไปหลอกตัดเดียวอะไรแบบ คนรู้ไม่โคตรเหี้ยเลย
เนี่ย ถอยลูกปิงปองออก หนีบยัง หนีบลูกยัง
อืม
หนีบลูกยัง
อืม